สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเช่ ธวัชชัยเล่าเรื่องท่านนะครับ พบกับผมเองนะครับ เช่ ธวัชชัยครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระดีมีประสบการณ์ครับผมมาแบ่งปันนะครับให้กับผู้ติดตามรายการได้เช่าบูชาครับผม ซึ่งก็ไม่ต้องระแวงไปเสี่ยงเช่าเลยนะครับ เพราะวัตถุมงคลและก็พระเครื่องที่ผมนำมาวันนี้ ผมรับประกันพระแท้ 100% ครับผม ถ้าเก๊นี่ยินดีคืนเต็มเลยนะฮะยินดีคืนเต็มเลยนะครับใครๆก็รู้ว่าผมเองเป็นคนที่ชอบสะสมพระศึกษาพระจาก story ประสบการณ์อะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าผมได้เก็บได้สะสมนั้นโอ้โหพระมี story รู้สึกว่ามีความสุขนะครับมาแขวนก็รู้สึกมั่นใจครับผมฮะเดี๋ยวเรามา ชมกันเลยครับว่ามีหลวงพ่ออะไรครับผมพร้อมกับฟังราคาครับผมนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับผมรับประกันพระแท้ 100% นะครับผมถ้าเก๊ยินดีคืนเต็มครับนะฮะองค์แรกเลยครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือครับผมนี่ครับผมแท้ทันหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้นะครับแท้ทันสภาพสวยนะครับนี่สุดยอดเกจิสายเหนียวองค์หนึ่งของอยุธยานะครับผมนี่ครับผม องค์นี้ราคา700พร้อมส่งครับผม700พร้อมส่งนะครับนี่สุดยอดเลยล่ะครับ นี่องค์ต่อไปครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงพ่อสว่างนะครับแต่สร้างย้อนยุคเมื่อปี37นะครับผมพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากครับผมอันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะไม่ทันนะครับผมและผมได้นำไปเข้าปลุกเสกเพิ่มอีกหลายปีจะต่อโค้ดเพิ่มเนี่ยฮะ นี่ครับผมนี่นะครับ350พร้อมส่งครับผมนะน่าไปใช้ครับผมใครมีงบน้อยๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นี่ถือว่าพิธีการปลุกเสกดีมากแล้วก็ผมเอาไปเข้าปลุกเสกเพิ่มอีกหลายวาระครับผมนะฮะนี่หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับอีกองค์หนึ่งก็เป็นเหรียญปลอดภัยลงยาหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราครับผมนะฮะนี่ไม่ทันหลวงพ่อสว่างนะครับผมแต่ผมได้นำเข้าไปทีปลุกเสกเพิ่มเยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็ รุ่นนี้ก็มีวิธีการปลุกเสกที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ครับผมนะฮะเป็นเหรียญย้อนยุคนะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับผมนะฮะผมก็ได้มาต่อโค้ดพิเศษเพิ่มเข้าไปเสียดายเลยครับยาแตกนะครับผมซื้อมาราคา หลายตังค์เหมือนกันฮะเหรียญนี้นะครับผมแบ่งให้ในราคา400 บาทครับผมนะฮะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับผมแต่ จะมียาแตกนิดนึงครับผมนะเพราะผมไปต่อโค้ดเนี่ยฮะต่อโค้ดพิเศษพอไปปลุกเสกมาเยอะมากครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผมไม่ทันหลวงพ่อสว่างนะฮะแต่สามารถนำไปแขวนติดตัวได้เลยนะครับผมนะฮะต่อไปครับผมเป็นเหรียญสุดรักสุดหวงของผมอีกเหรียญรุ่นหนึ่งเลยที่ผมบอกมาตลอดผมเป็นคนที่ชอบนะฮะ เหรียญ90 ปีหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราครับผมอันนี้ถือว่าสภาพ 80% เลยนะครับผมเป็นบล็อกนิยมด้วยบล็อกแรกครับผมนี่ สภาพวิบวับเลยนะครับเป็นกระไหลทองกระไหลทองเดิมด้วยนะครับไม่ได้ชุบใหม่นะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะฮะเป็นบล็อกนิยมนะครับผมเนี่ยสุดยอดนะครับเป็นเหรียญที่รุ่นนึงที่ผมรักมากและประสบการณ์สูงมากๆนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับผมนี่ผมเปิดแบ่งที่ 8,000 บาทพร้อมส่งครับผมเหรียญนี้นะครับ 8,000 บาทพร้อมส่งครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับผมใครชอบเหรียญรุ่นนี้นี่ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย ต่อไปครับผมนี่ เป็นเหรียญปราบอริราชหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผมนี่ครับผมตอนนี้ก็ได้รับความนิยมสูงมากๆครับผมทหารพรานแขวนกันเยอะมากนะเหรียญรุ่นนี้ครับผมสร้างแจกทหารโดยตรงครับผมและองค์นี้พิเศษครับผมสายตรงเขาส่งมาครับผมว่าเป็นนวดหลวงพ่อครับผมคือขี้ผึ้งหลวงพ่อที่หลวงพ่อสำเร็จวิชาสีผึ้งเลยเนาะอันนี้ท่านได้มาแปะไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยครับเป็นนวดหลวงพ่อครับผมนะพิเศษเลยนะเป็นพิเศษมากๆเลยเหรียญรุ่นนี้ครับผมนะฮะอันนี้ผมแบ่งในราคา 1,800 บาทครับผมแค่นวดหลวงพ่อก็เหลือกินแล้วครับผมแล้วก็พุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้สุดยอดเลยนะจะบอกให้ครับผมนี่นะครับ แล้วก็นี่ครับสุดยอดเหรียญประสบการณ์เสื้อเกราะแห่งเมืองปราจีนบุรีครับผมนี่ครับผม เหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผมนี่สุดยอดเหรียญประสบการณ์นะครับผมรับประกันแท้ 100% นะครับผมนี่ฮะสภาพถือว่า 80% เลยนะพระไม่ได้ใช้นะครับผมเนาะด้วยความที่เป็นพระเก่านะครับระยะเวลาอาจจะมีคราบนั่นคราบนี่บ้างแต่เป็นพระเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแบ่งที่ราคา 4,500 ครับผมนะพร้อมส่งนะครับ 4,500 หาไม่ได้ง่ายนะครับชั่วโมงนี้นะครับสันติบาลพ่อเอียนะครับผมนะเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันครับสันติบาลครับผมนี่ครับผมมีรอยจานชัดเจนนะครับรอยจานหลวงพ่อนะครับผมนี่ นะฮะเป็นพระแท้ 100% นะครับผมนี่ ผมแบ่งราคาเท่ากันนะ 4,500 ครับผมสภาพสวยนะไม่ได้หาง่ายๆนะครับชั่วโมงนี้ไม่ได้หาง่ายๆครับสันติบาลพ่อเอียเป็นเหรียญประสบการณ์จงได้ยกให้เป็นเสื้อเกราะแห่งเมืองปราจีนบุรีครับผมสุดยอดเหรียญประสบการณ์จริงนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับและมีคนเป็นลองยิงว่ายิงไม่ออกด้วยนะฮะประสบการณ์เขาว่าอย่างนั้นครับผม และต่อไปครับผม สุดยอดเหรียญพระอรหันต์หยุดกระสุนครับผมเหรียญหลังรางปืนหลวงปู่แหวนครับผมนี่อันนี้ถือว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับสวยจริงๆนะครับผมได้มา2เหรียญนะสวยกว่าทุกเหรียญที่เคยขายไปนะครับแถมฟอร์มเต็มด้วยนะครับผมเหรียญหลังรางปืนต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดเดิมๆนะฮะชัดเจนนะครับผมนะฮะผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะสวยมากๆอันนี้ผมเอา 1,300 พร้อมส่งครับผมสวยมากๆนะมี2เหรียญครับผมนะฮะ ฟอร์มเต็มด้วยนะครับฟอร์มเต็มด้วยนะครับผมนี่นะครับ ราคา 1,300 พร้อมส่งครับผมสวยมากๆแดงแป๊ดนะครับผมเนี่ยต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมโค้ดเดิมด้วยนะครับผมนี่แบ่งปันเท่ากันครับ 1,300 พร้อมส่งครับผมต่อไปครับผม นี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภผู้อย่างรู้ลิขิตสวรรค์ครับผม เหรียญหลวงพระยะวัดท่าข้ามครับผมที่แม้แต่ นายตำรวจที่ชอบลองพระยังแขวนไว้บนคอครับผมนี่เป็นเหรียญรุ่น2ท่านนะครับสวยพร้อมกล่องเลยนะเหรียญนี้นะครับผมนะฮะผมแบ่งที่950ครับผมสภาพสวยมากนะพร้อมกล่องเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่น2ท่านอันนี้เป็นกระไหลทองนะครับผมกระไหลทองสภาพสวยเช่นเดียวกันครับผมอาจมีคราบเล็กน้อยครับผมพร้อมกล่องนะพร้อมกล่องเลยอันนี้เปิดแบ่งที่ 1,100ครับผมนะฮะ และต่อไปครับผมเสื้อเกราะแห่งกำแพงแสนครับผม เหรียญเสมาหกแชะ หลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคลครับผมนี่อันนี้เป็นบล็อกวัดนะครับบล็อกวัดบล็อกนิยมนะครับบล็อกวัดนะครับผมสภาพสวยมากๆนะเหรียญเนี้ยสวยมากๆเลยนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับตอนนี้ค่านิยมไปสูงมากแล้วก็สภาพแบบนี้ไม่ได้หาง่ายครับผมแถมฟอร์มเต็มด้วยนะฮะฟอร์มเต็มด้วยนะครับผมราคา 2,500 ครับผม 2,500 พร้อมส่งสวยมากครับฟอร์มเต็มนะฮะเห็นว่าราคาอาจจะสูงหน่อยแต่มันสวยครับสวยจริงๆแล้วก็ฟอร์มเขาเต็มไม่ได้หาง่ายครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับผมแต่อันนี้จะหย่อนมานิดนึงแต่พิเศษครับผมด้านหลังติดจีวรแล้วก็เส้นเกศาหลวงปู่มหาเจิมอันนี้ได้มาจากสายตรงเลยนะฮะสายตรงเลยนะครับผมราคาเท่ากันครับผม 2,500 พร้อมส่งครับ นะฮะแต่ถามว่าสวยกับเหรียญนั้นไหมก็อาจจะหย่อนกว่านิดหน่อยแต่พิเศษมีจีวรแล้วก็เกศาหลวงพ่อของแท้เลยนะครับผมนะสายตรงแบ่งให้มานะครับนี่พร้อมส่งครับ ต่อไปครับผมสุดยอดเหรียญประสบการณ์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาเจิมเช่นเดียวกันครับผมเขาเรียกว่าเหรียญหันข้างครับผมเหรียญหันข้างนี่สภาพสวยมากนะครับวิบวับเลยนะครับผมด้านหน้าอาจจะด้านนิดนึงนะฮะแต่เป็นฟอร์มที่คมมากๆนะครับผมและที่สำคัญฮะนิยมฮะขอบเต็มครับผมขอบเต็มไม่ล้มเลยนะครับผมไม่ล้มเลยนะฮะสภาพสวยมากนะครับผมอันนี้สภาพนี้นี่แบ่งให้ 4,900 ครับผมนะฮะสวยนะครับรับประกันแท้พร้อมกล่องเลยนะพร้อมกล่องเลยนะครับนะฮะตัวตัดนิยมด้วยครับผมตัวตัดนิยมนะฮะตัวตัดนิยมด้วยนะฮะจุดไข่ปลานี่นิยม นะครับตัวท็อปด้วยรับประกันแท้ครับผมแท้สุดยอดเหรียญประสบการณ์ครับผมต่อไปครับสุดยอดเหรียญประสบการณ์ของจริงครับผมเสื้อเกาะแห่งกุยบุรีครับผม เหรียญเสาห้าวัดพานวัดป่งกระสังฮะสวยมากๆนะครับดูผิวดิฮะโอ้โหสะท้อนแสงนิดนึงเนาะแต่สวยมากครับผมวิบวับเลย นะครับสวยมากๆอันนี้แบ่งที่ 2,500 ครับผม พระสวยไม่ได้ใช้นะครับผม สวยมากๆครับผมนะฮะต่อไปครับพระเกจิอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือมากอีกหนึ่งรูปในยุคนี้ครับผม เหรียญของหลวงพ่อชไหนครับผมวัดสังขปดีจังหวัดขอนแก่นครับผม โอ้โหนี่เป็นเหรียญเสือหัวขาดเขาเรียกว่าเหรียญเสืออมตะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็อยู่1,000 กว่าบาทครับผมตรงนี้นะครับพร้อมกล่องเลยนะพร้อมกล่องนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะฮะสภาพสวยมากเป็นเนื้อชนวนหน้ากากอัปปาก้าครับผมนะ1,000 กว่าบาทติดต่อมาได้นะครับเหรียญนี้นะครับผมนี่และต่อไปครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อชไหนเช่นเดียวกันครับเรียกว่าเหรียญหยินหยางครับผมเป็นชุดประธานนะ กระไหลทองนะครับหายากนะครับสร้างน้อยครับผมและสวยมากๆผมเลยไม่อยากเอาออกเลยจากซีนที่ใส่ไว้เลยนะฮะคือสวยมากๆครับผมเป็นกระไหลทองนะสวยมากๆเลยนะฮะ มีเสือ2ตัวนะครับผมเนี่ยเป็นเหรียญหยินหยางนะครับผมประสบการณ์สูงมากๆอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับผมเป็นกระไหลทองหายากมากๆนะครับผมองค์นี้ 2,900 พร้อมส่งครับผมสวยมากๆนะสวยมากๆครับผมสวยจริงๆนะฮะพร้อมกล่องเลยนะรับประกันแท้1,000,000% ครับผมนะครับผมต่อไปครับผมสุดยอดเหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งเลยนะที่ถือว่ารวมพระเกจิที่เก่งจริงมาปลุกเสกครับผมเหรียญจตุรพิธพรชัยครับผมนี่ อันนี้เป็นของหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลครับผมสภาพเดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมเลยนะฮะนี่ นะสุดยอดเกจิที่3เสือสุพรรณยังเคารพอะครับองค์นี้นะครับผมเก่งมากๆนะฮะท่านมีรูปถ่ายคู่กับพ่อเสือใบเลยนะเก่งมากๆในยุคนั้นครับผมหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะฮะองค์นี้ 3,500 พร้อมส่งครับผมนะฮะ ส่วนองค์นี้สวยมากๆครับผมดูผิวดิฮะวิบวับเลยนะองค์จริงสวยมากนะองค์นี้นะฮะผิวเป็น สิวขึ้นประหลอดนะฮะสวยมากเลยไหมเห็นไหมใช่ไหมลุ้งเลยฮะสวยมากๆเหรียญนี้ครับผมเนี่ยสวยมากๆนะเหรียญนี้ครับผมเปิดแบ่งที่ 4,000 ครับเหรียญนี้ครับผมสวยมากนะพระเก่าครับผมราคาจะไม่ค่อยตายตัวฮะอยู่ที่สภาพความสวยด้วยนะครับบางคนเฮ้ยพระเก่าทำไมบางเหรียญถูกบางเหรียญแพงต้องดูสภาพไม่ออกครับผมอันนี้ก็เหรียญพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผมท่านเป็นหนึ่งในเกจิจตุรพิธที่หลวงปู่ดูยอมรับว่าเก่งจริงฮะและเหรียญจตุรพิธพ่อแพรหายากนะหายากนะฮะและลงขายนี่มีเก๊เยอะนะหาแท้ยากๆนะฮะยากเลยล่ะนะครับผมนี่เป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งในจตุรพิธเลยครับผมนะฮะและสภาพสวยมากนะลมดำเต็มเลยนะฮะอันนี้ 4,500 พร้อมส่งครับผมนะฮะดำขับเลยนะฮะไม่ได้หาง่ายครับผมและตัวจริงหายากนะครับผม ต่อไปสุดยอดครับผมเกจิที่เป็นศิษย์หลวงปู่สุขครับจตุรพิธของหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งครับผมนะฮะนี่นะครับ สภาพถือว่ายังสวยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับผม 4,500 พร้อมส่งครับผมนะฮะไม่ได้หาง่ายนะชั่วโมงนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมส่วนมากจะหย่อนสวยหมดนะครับผมอันนี้เหรียญสุดยอดเกจิที่หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามยังยอมรับว่าท่านคือเกจิที่สำเร็จวิชาคงกระพันเป็นเลิศครับผมนะฮะเหรียญจตุรพิธหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างครับผมเพราะตอนปลุกเสกนี่หลวงพ่อกวยว่าองค์นี้นี่มียันเถาะมหาพรหมตัวแดงมันฐานไฟร้อยจากปากเลยนะครับผมอันนี้สภาพหย่อนลงมานิดนึงครับผมอันนี้เปิดแบ่งที่ 3,900 พร้อมส่งครับ 3,900 พร้อมส่งเชื่อผมครับเหรียญจตุรพิธหน้าแขวนครับน่าใช้เป็นเหรียญที่โอ้โหพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากและก่อนจะปลุกเสกหมู่นั้น ท่านผู้สร้างได้ไปให้แต่ละหลวงพ่อนั้นปลุกเสกเดี่ยวเหรียญตัวเองอีก1 เดือนเต็มก่อนที่จะปลุกเสกใหญ่ฮะสุดขนาดไหนครับผมและก็พิเศษเลยนะนี่ครับผม เป็นชุดนี้ครับอันนี้ชุดนี้อันนี้เป็นพระชุดครับผมนะจตุรพิธพระชุดเนี่ยมีอีก4หลวงพ่อนะข้างล่างครับผมเนี่ยเป็นพระชุดใครชอบสะสมพระเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆผิวโทนเดียวกันเพราะชุดนี้เป็นพระที่อยู่ในกล่องครับผมส่วนมากเขาจะไม่ขายแยกครับจะขายยกกล่องกันนะครับผมอันนี้ใครชอบพระที่แบบเป็นโทนสีเดียวกันนะครับเพราะชุดนี้อยู่ในกล่องนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับจตุรพิธนะครับผมแบ่งอีกมีแค่6เหรียญนะครับผมนี่ นะฮะมีหลวงพ่ออะไรมามีหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะฮะเนี่ยพอหลวงปู่ศรีหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยนะเขาแบ่งขายไปแล้วครับเนี่ยฮะนะฮะสภาพผิวโทนเดียวกันเลยฮะใครชอบสะสมพระเดิมๆนะฮะแบบโอ้โหคลาสสิกครับผมส่วนมากเขาไม่ค่อยขายแยกกันนะใครสนใจแบบนี้นะครับทักมาได้นะครับผมนี่สุดยอดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อนอหลวงพ่อหน่ายนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแพรกับหลวงพ่อพิงค์นะครับผมเดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะฮะเนี่ยแม้โทนเดียวกันหมดเลยนะหายากนะโทนแบบนี้นะครับผมเพราะเป็นพระที่อยู่ในกล่องครับผมอยู่ในกล่องซึ่งบูชาตั้งแต่ปี2518ครับผม ระยะเวลาผ่านมาเนี่ยครับผมก็จะได้ขนาดนี้ไม่ง่ายนะฮะและสภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลยแล้วก็พิเศษครับผมนี่ผมก็เช่ามา ก็แรงถือว่าแรงนะฮะถ้าเทียบกับราคาตลาดทั่วไปนะครับผมนี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกพิธีเสาห้าครับผมและก็ด้านหลังเจ้าของเขาได้เลี่ยมเหรียญหลวงพ่อโกยพนัญเชิงเหรียญเล็กเขาเรียกว่าเหรียญเจริญสุขครับซึ่งเหรียญเนี้ยได้เข้าปลุกเสกพร้อมกับพิธีจตุรพิธพรชัยที่มีหลวงพ่อกวยมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผมเนี่ยฮะแล้วก็เนี่ยฮะเป็นเหรียญพระพุทธวัฒนชัยครับผมฮะเนี่ย ซึ่งเข้าพิธีปลุกเสกเหรียญจตุรพิธพรชัยเหมือนกันครับผมนะฮะสองเหรียญนี้นะครับผมซึ่งใครที่อยากได้วัตถุมงคลราคาเบาๆแล้วก็หลวงพ่อกวยปลุกเสกและเกจิที่สุดยอดที่หลวงพ่อดูยอมรับว่าเก่งจริงปลุกเสกครับผมอย่าพลาดนะครับผมนะฮะเนี่ย นะครับน่าไปแขวนแต่รูปถ่ายไม่ทันหลวงพ่อกวยนะเป็นรูปถ่ายเสาห้าครับผมที่ปลุกเสกไปไม่กี่ปีนี้นะครับผมส่วนเหรียญด้านหลังนี่ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกครับผมแล้วก็มีเกจิปลุกเสกมากมายครับผมนะฮะอันนี้ผมก็เช่ามาสูงพอสมควรนะครับผมแบ่งองค์ละ 1,450 ครับผม องค์ละ 1,450 นะเนี่ยสุดยอดนะครับผมสุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็นะครับใครได้เช่าเหรียญจตุรพิธพรชัยในวันนี้นะครับผมจะมีนี่ครับผม เป็นรูปถ่ายขนาด A4 ครับผมนะเป็นรูปถ่ายขนาด A4 ที่ผมนำมาให้เขาตัดต่อให้นะครับผมซึ่งเป็นรูปเกจิทั้ง9นะครับที่หลวงปู่ดูจะรับว่าเก่งจริงครับผม นะฮะเนี่ยหลวงพ่อหน่ายบ้านแจ้งหลวงพ่อออดบ้านช้างหลวงพ่อแพรวิกุลทองหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อโกยพนัญเชิง หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนะซึ่งเป็นรูปที่เดิมๆตัดออกมาเดิมๆจากรูปตัวจริงเลยนะครับผมไม่ได้แต่งเลยนะครับผมเนี่ยเป็นรูปเกจิทั้ง9ที่หลวงปู่ดูยอมรับว่าเก่งจริงและก็ผมนำเข้าไปทีปลุกเสกใหญ่ๆหลายพิธีครับผมและล่าสุดนี้คือพิธีปลุกเสกพระกำแพงสามขาที่วัดเสด็จครับผมและก่อนหน้านั้นอีกเยอะแยะครับผมโหนะไปใส่กรอบบูชาได้เลยครับผมส่วนด้านหลังนั้นสุดยอดนะครับผมติดเหรียญมหาสะท้อนเหรียญธนมนต์หลวงปู่ศรีมหาวิโรพิมพ์หลวงปู่ทวดครับผมนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นจีวรประสิทธิ์ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผมอันนี้เป็นผงธูปบูชาหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อกวยที่วัดโคสิตารามครับผมเข้าพิธีปลุกเสกมานับไม่ถ้วนครับผมนะฮะแล้วก็สายสิญจน์หลวงพ่อสนมวัดประปางเหลืองครับถือว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันครับผมตอนท่านงานปลุกเสกที่วัดท่านผมเก็บไว้นะฮะอยู่ที่มือท่านเลยนะสายสิญจน์เส้นนี้ครับผมใครเช่าเหรียญสวิตพรชัยเนาะก็แสดงว่าศรัทธาใน9องค์นี้ที่ถือว่าสุดยอดนะใครได้เช่าเหรียญสวิตพรชัยนะครับผมจะมอบภาพนี้ไปให้ด้วยนะครับถ้าเป็นคนที่เคยซื้อขายกันไม่เพิ่มค่าจัดส่งนะครับผมแต่ถ้าคนที่เป็นคนใหม่นะครับผมขอค่าจัดส่งเพิ่มอีก80 บาทครับผมเพราะว่าต้องไปใส่กล่องใหญ่เนาะต้องไปใส่ในกล่องที่ใหญ่ต้องไปซื้อกล่องเพิ่มนะครับผมเพราะว่าจะได้ส่งภาพถ่ายนี้ไปด้วยผมจะพันส่งมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเนาะถ้าพับไปเดี๋ยวจะเสียภาพเปล่าๆครับผมปลุกเสกมายับครับผม สุดยอดนะฮะจะบอกให้ว่า9องค์เนี้ยโหสุดยอดเกจิที่เก่งจริงนะฮะและใครมีติดบ้านไว้นี่ผมว่าไม่ต้องห่วงครับผมร่มเย็นเป็นสุขนะครับผมจะมอบให้ไปด้วยนะครับผมถ้าเป็นคนที่ไม่เคยซื้อขายกันนะฮะเพิ่มค่าจัดส่ง80 บาทครับผมแต่ถ้าคนที่เคยซื้อขายกันแล้วนะครับ จากตุลพิษคนเก่าๆนี่ผมจัดส่งให้ฟรีครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผม นะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับนี่คือเป็นพระประสบการณ์ชุดใหญ่นะครับและที่สำคัญผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0931745665 ครับผมอีกครั้งนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0931745665 ครับผมเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับเมมแล้วก็ขึ้นไลน์เลยนะครับผมนะทักมาได้เลยนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับผมนะช้าหมดไม่ทันนะครับผมอย่ามาเสียดายคำว่ารู้งี้เพราะเป็นพระดีมีประสบการณ์ครับผมขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ